ทุกคนจ๋า ทุกคนว่าอาชีพอะไร ที่เราได้จับเงินในทุกๆวัน พี่อูฝากเม้นต์ด้วยนะคะ ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ ส่วนตัวของพี่อูเองค่ะ เมื่อก่อนเป็นพนักงานประจำทุกคน กว่าจะได้จับเงินก็คือสิ้นเดือนใช่ไหม แต่ในวันหนึ่งพี่อูมีปัญหาผมร่วง ผมเริ่มหงอก พี่อูได้เจอผลิตภัณฑ์ของ 4YL ค่ะนะคะ พี่อูจึงได้อาชีพใหม่ ที่เขาเรียกกันว่าอาชีพมหัศจรรย์การทำออนไลน์นะคะทำไม่เป็นหรอกแต่พี่อูมาเรียนรู้เอาค่ะ ฉะนั้นค่ะ อาชีพที่พี่อูได้จับเงินทุกวันก็คือ ตอนนี้อาชีพออนไลน์ค่ะ ทุกคนฟังนะ พี่อุเริ่มต้นจากคนที่ไม่เป็นนะ พี่อุมาเรียนรู้กับแบรนด์ 4YL นะคะ เจ้าของแบรนด์ก็ขยันออกมาสอน แม่ทัพแม่ทีมก็ขยันออกมาสอนนะคะ เราไม่ได้อยู่เพียงลำพังตัวคนเดียวนะคะ เขาเรียกว่าเรามีคนสำเร็จที่ให้เราได้ดำเนินรอยตามค่ะนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาหนึ่งอาชีพนะ ตอนนี้ 4YL ทุกคนนะคะ เปิดบิลขั้นต่ำตัวแทนจำหน่ายอะทุกคนสามารถคะสินค้าได้เลยนะคะ เมื่อก่อนจะคะไม่ได้นะคะ แบบนี้นะทุกคนแต่ตอนนี้ทุกคนโชคดีมากแหละ ขั้นต่ำเพียง 2,000 บาทนะคะ คะสินค้าทุกอย่างได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจสร้างรายได้นะคะ มาเรียนรู้ไปกับพี่อุค่ะ ยินดีแนะนำทุกคนค่ะ